ตอนเมืองในฝันโนบิตะแลนด์ เออเออเออหนึ่งสองหนึ่งสองอับปะจ้ามาเลยมาเลยเออได้ได้แล้วเฮ้ยเออเออระวังระวังระวังเออเออเออชะฮับชะฮับฮับระวังดีๆระวังดีๆเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเราปะโถ
<laughs> เป็นไงเก่งใช่ไหม เออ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  โอ้ ย หมดหมดหมดกันเฮ้ยเฮ้ยเออเออ เออ เออโอ้ย
ใส่สเก็ตเล่นในบ้านได้ที่ไหนกันฮะเจ้าลูกคนนี้นี่
เล่นในบ้านก็ไม่ได้สินะเนี่ย
โอ้ยไม่มีลานสเก็ตซะด้วยใช่นะเนี่ยเออเออโอ้เอ้ยเอ้ยเออระวัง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 
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วว้ายไปพันหนึ่งแล้ว
เอ ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเจ้าเด็กบ้าอยากตายหรือไงเล่าฮะ
เกือบไป
เฮ้ย
เอ้ย
แย่จังเลย อืมเอ้า ชิสุกะนี่
นานๆทีก็อยากเล่นอยู่ในบ้าน แต่ว่าคุณแม่จัดพิธีชงชาอยู่ ก็เลยบอกให้ออกไปเล่นข้างนอกก็สิ
ไงพวกนายว่างอยู่แล้วสิใช่ไหมะไปเล่นปาบอลกันที่สนามมะปะ
เออเอาเอา
อ๋อดีจัง
ฮ่
เอา
เลย ไปกันเถอะนะ
า
ดีจังดีจัง
เอาไปเลยไปเลย
ไปเลย อ้าวตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย
เขาห้ามเข้าเหรอทำไมอะทำไมอะ
เห็นกำลังจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเขากำลังจะก่อสร้างในแถวเนี่ยแล้วของมากองเต็มไปหมดในบ้านที่สุดเลยอ่ะ
เถอะอุตส่าห์จะมาเล่นทั้งที
น่าเสียดายจัง
แล้วทีนี้พวกเราจะไปเล่นกันที่ไหนล่ะเนี่ยแม่แย่จริงเลยโอ้ยโมโห
จะจะประจานจะประจานจะประจานเจ็บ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 อย่าทุบหัวกันเล่นแบบนี้ดิไม่ไหวนะมันเจ็บนะ
เฮ้ย อยากได้จังอะ
อะไรเหรอ
ก็บ้านของพวกเราไงเอ้ยไม่ใช่สิเมืองของพวกเราต่างหาก
เออเออ
ถ้ามีแบบนั้นแล้วก็เราเล่นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครว่ายังไงอะฉันอยากได้เมืองแบบนั้นจังเลย
อืมเมืองตามใจฉันอย่างนั้นเหรอ เออเออดีละมาสร้างกันเถอะ
สร้างอะไรอะสร้างเมืองอะเหรอ
ก่อนอื่นนะก็ต้องสร้างบ้านของพวกเราก่อนไงเอาคนดูคนดูหยิบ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 จะอ่าได้แล้วนี่ด้วยกล้องโพลารอยด์จำลองแบบด่วนทันใจจีนี่เลย ฮ่า เอานะก่อนอื่นก็ถ่ายบ้านที่อยากได้แชะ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 พอภาพออกมานะนี่ไงออกมาแล้วก็เอาน้ำร้อนราดนะแล้วก็รออีกสามวินาที
น้ำร้อนราด
pop up ปั๊บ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 ขึ้นมานี่ไงได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเนี่ยบ้านจำลองเหรอ
อืม
ว้าวข้างในเหมือนของจริงเป๊ะเลยอะเออแต่ว่าจะเอาบ้านจำลองแบบนี้ไปทำอะไรได้อะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเราก็ย่อตัวเล็กลงซะสิแค่นี้ก็เข้าบ้านได้เลย
เออจริงด้วยสินะ
ฮ่า
ทำได้จริงๆแน่นะ
ไอ้ม่อนถ้าอย่างหนึ่งเราก็เข้าไปในอุโมงค์คนแคระนี่ซะนะอ่าเข้าไปเลยแวบทุกอย่างเรียบร้อย จะไอ้เอามาแล้วเห็นมาเอามาเป็นคนแคระแบบนี้แล้วเห็นมาเห็นมา
โห เฮ้ย ท่าทางน่าสนุกเนาะ
จะอ่าทีนี้นายก็ไปลอดอุโมงค์มาสิแค่นี้เข้ามาข้างในได้แล้วล่ะ
ดีละงั้นเดี๋ยวฉันไปถ่ายบ้านจำลองมาเยอะๆเลย
อ่า อ้าวชอบตรงไหนถ่ายตรงนั้นเลยเอาเลยแชะแชะ
อันนี้ก็ชอบ
อืมเอาเลย ออกมาออกมา
นี่ นี่เยอะเลย ฮ่าฮ่าน้ำร้อนราด
อ่า ราดน้ำร้อนนะ
ฮ่า
ฮ่า
แค่นี้ก็กลายเป็นเมืองของพวกเราแล้วล่ะเนาะ
อืมที่เหลือนะก็เรียงให้ดูสวยๆก็ใช้ได้แล้วล่ะ
เออแล้วมันนี่อะไรเนี่ย โอ้ยหนังสือเล่มจิ๋วมีตัวหนังสือทั้งหมดเขียนไว้ด้วยล่ะเออว่าแต่คนที่อยู่ในบ้านเนี้ยไม่เป็นไรหรอ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกกล้องเนี่ยนะถ่ายคนไม่ติดหรอกนะ เฮ้ยอืมตรงนี้ทำเป็นถนนใหญ่ก็แล้วกันนะ
อืมแต่คงไม่ต้องมีสัญญาณไฟจราจรหรอกนะ แล้วก็สร้างโรงโบว์ลิ่งศูนย์ตีเบสบอลแล้วก็ร้านเกมด้วยดีกว่าโดราเอมอนไปถ่ายมาแล้วกันเดี๋ยวฉันไปเรียกเพื่อนๆมาเองนะ
อ่าได้เลย
อะไรของนายโนบิตะพวกเรากำลังเซ็งๆอยู่แท้ๆนายยิ้มอะไรของนายแบบนี้ฮะ
นี่พวกเราวันนี้นะฉันจะทำฝันของทุกคนให้เป็นความจริงนี่ตามฉันมาเลยดิ
เรื่องพันนั้นน่าจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่านายละเมอหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ถ้ามันมีจริงนายถูกอัดแน่
ใช่
เอาล่ะทีนี้ก็เข้าไปข้างในนี้ได้เลย
เนี่ยนะทางเข้าล้ออะไรนะเปล่าโนบิตะแล้วโดนตบ
อืมเอาหน้าตามแล้วกัน
เออเอาปะ
ยัย
อุ้ยสุดยอดไปเลย
วิเศษไปเลยนะ
นี่ละเมืองของเราละ
<laughs> สวยจัง
มานี่โอ้ยโอ้ยเยอะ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 
ฮ่าฮ่า
งำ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 อร่อยมาก
ให้พวกเราไปเล่นด้วยคนนะ
กินเยอะแบบนี้เดี๋ยวก็ปวดท้องหรอก นะ
แบ่งของมาฉันเล่นมั่งสิเฮ้ย
นายก็ไปเอาเองสิที่ร้านของเล่นน่ะนะมีเยอะแยะไป
โอ้ฉันอยากนอนกลิ้งกลางถนนแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
มาเลยมาเลย
ดีจังเลย
อืมอืมอืม
อืมเล่นจนเหนื่อยแล้วมานอนอ่านหนังสือการ์ตูนดีกว่า
อืมอืมอืมทุกคนมีที่เล่นใหม่แล้วนะเราได้มาตั้งชื่อเมืองนี้ว่าโนบิตะแลนด์ดีไหมล่ะ
อืมเฮ้ย
เอาเออเจอ
อะไรอะ
อะไรล่ะเป็นอะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ย ว้าย
เออเออเออว้าวว้าวว้าว
อ้า
จ้า
ว
เจ้า
ยา
อ้าว
อะไร
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมหลังบ้านถึงมีขยะกองเบ้อเริ่มแบบนี้ได้ล่ะเนี่ย เอาละค่ะช่วยทำห้องเก็บของตรงนี้ให้ทีนะคะ
ได้เลยครับ
โถหมดกันเลยเมืองของฉันเฮ้ย
เฉย
นี่โดราเอมอนเอาเครื่องที่ทำที่ว่างบนอากาศมาให้หน่อยดิ
ไม่ได้มาออกมาเดี๋ยวโดนอัดจะบอกให้
เดี๋ยวจะไปทำได้ยังไงเล่าเครื่องแบบนั้นนะฉันไม่มีหรอก
โนบิตะรีบๆเอาขยะกองนี้ไปทิ้งเร็วๆเข้า
เออ
ผมผมไม่รู้ด้วยนะโดราเอมอนเขาเป็นคนเอามา
เออจ้าอ้าวฮะทำไมเป็นแบบนี้ได้จอยเลยโอ้ย
เฮ้ย
เออโถเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ